Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ วันนี้ก็ ทักทายนะ จะมาให้ดูเสื้อผ้าที่น้ำขายนะคะ ก็คือเสื้อผ้าที่น้ำใส่เองใส่ครั้งสองครั้งเองนะ ก็คือจะมาให้เห็นเพราะเห็นภาพเพื่อนๆบอก ไม่ค่อยเห็นภาพใช่ไหมก็จะมาโชว์ให้เห็นเลยโอเคไหม ทีละตัวเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวนี้นี่มันเป็นแบบนี้นะคะ สีอย่างนี้นี่ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นี่หัวเว้านะคะ เห็นไหม นี่ดูลาย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชุดนี้ส่งฟรีแบบลงทะเบียนทุกตัว โปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีแบบลงทะเบียนเลย โอเคไหมหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ชุดนี้ก็โอเคนี่ชุดนี้เป็นแบบนี้ นี่เป็นกระโปรงนะคะ ข้างหลัง เป็นแบบนี้ไขว้กันกระโปรง สีอย่างนี้เลย ใหม่ทุกตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวต่อตัวต่อไปชุดนี้ ชุดนี้ใส่ครั้งเดียวเอง นี่อย่างนี้นะ แบบพาดคอแบบนี้ กระโปรง นี่กระโปรงบานๆชุดอย่างนี้เลย นี่นะจ๊ะ แล้วก็ ชุดนี้ก็สวย นี่ชุดนี้เป็นชุดสีขาวดำ เป็นชั้นๆนะคะ ผ้าดิ้นๆนะคะ นิ่มมากเลย มีฟองน้ำด้วยนี่ฟองน้ำแบบนี้นะคะ นี่ ทุกตัวร้อยหมดเลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นสุดครีดสุดกรีดเลย นี่ชุดนี้สวยนะ ชุดนี้ซื้อมาแพงนะ ตัดใจโอเคป่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกอยากได้ลดให้หน่อยโอเค คลิปนี้จัดให้ลดจัดหนักเลย นี่ มันเป็นชุดนี่คอมันนะคะ เป็นชุดอย่างนี้ แบบนี้นี่แบบนี้ นี่ นี่ ลายเสือนะจ๊ะ ชุดนี้สวยผ้านิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ ตัวต่อไปชุดนี้มันเป็นเสื้อ ชุดนี้ไม่ได้เป็นชุดเป็นเสื้อนะคะ ใส่ครั้งเดียวเหมือนกันก็คือที่ไว้ทุกนะคะ นี่ นี่นี่ก็ปิดหน้าอก โอเคไหมจ๊ะ ชุดต่อไปชุดนี้ หล่นหล่น ชุดนี้ค่ะ แขนยาว นี่เป็นกับชุดกระโปรงนะคะ ตรงแขนมันจะเป็นแบบนี้ นี่ใส่แล้วก็จะเห็น นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ชุดต่อไปชุดนี้ นี่เป็นโบนะคะเพื่อนๆ โบระบาชุดนี้ตัวใหญ่อยู่นะนี่น้ำใส่ก็ยังหลวมนะ น่ารักทุกตัวใหม่หมดเลย นี่ ชุดต่อไปชุดนี้ก็ใส่ครั้งเดียวไปงาน นี่อันนี้เป็นโบนะคะ ผูกหน้าผูกหลังและข้างหลังเป็นย่นย่น อันนี้ผูกคอแบบนี้ ชุดนี้สวยมากเลยนี่ นี่ชุดต่อไปสีน้องชอบสีสดๆแล้วก็สีที่ก็มืดเลยนะ เป็นผูกคอนะคะ สีส้มมีฟองน้ำด้วย นี่แบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็สีส้มอีกแล้วนี่เป็นลายดอกนะจ๊ะ แขนตุ๊กตา เห็นไหมเป็นเอวยืดอย่างนี้ ดอกแบบนี้เลย โอเคไหม แล้วก็ชุดต่อไป ชุดนี้ นี่ ข้างหลังไขว้นะจ๊ะ กระโปรงเหมือนจะเป็นจีบนี่แบบนี้นะ เห็นไหม เออ แล้วก็ ต่อไปชุดนี้ นี่ชุดนี้ นี่แบบนี้นะคะ เป็นกระโปรงแบบนี้ นี่ชุดแบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ สีลายแดง ต่อไปคลิปชุดนี้ ทุกตัวหนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะจ๊ะ ส่งฟรีลงทะเบียนทุกตัว มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ นี่เห็นไหม นี่ชุดนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแขนยาว แล้วก็ตัวนี้เด็ดนะจ๊ะ เกาะอกแดงอ่ะ เกาะอกแดงนะจ๊ะ นี่เป็นกระโปรงสีสดทุกตัว แล้วก็ตัวนี้ หัวกะโหลกนะคะ นี่ เป็นจัมจัมตรงนี้นะ ใส่เป็นกระโปรงหรือเป็นเสื้อก็ได้ นี่ ใหม่ทุกตัวนะคะ ใส่ครั้งสองครั้งเอง นี่ชุดนี้สวยมากเลยเนี่ย ใส่ออกมาสวยเวอร์ เป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีฟ้านี่แหละ ดูสายมัน นี่ นี่ดู ดูสิชุดนี้แพงนะ น้ำใส่แล้วเซ็กซี่เวอร์ ส่งต่อจากเพื่อนๆ นี่เพราะเสื้อผ้าน้ำโคตรเยอะ ใส่ไม่หมดแล้วจ้ะ นี่ชุดนี้ก็สวย เซ็กซี่มากเลย มันนี้เป็นอันนี้ข้างหลังนะ อันนี้ข้างหน้า แล้วก็จะมีเว้าตรงนี้ นี่ นี่เห็นไหม นี่ ด้านข้างก็จะบอกว่าเซ็กซี่เวอร์นี่ค่ะ ต้องใส่กระอกนะถึงจะไม่โป๊แต่น้ำไม่ใส่เป็นกระโปรง ชุดนี้ก็ work นี่ชุดต่อไปชุดนี้ เป็นแขนยาวนะคะ นี่ ทรงบอลลูนนะ สีดำด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วตรงแขนก็จะมีเว้าแบบนี้ นี่ นี่แขน น่ารักชุดนี้ก็น่ารักนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็น แบบผูกแบบนี้ นี่ เป็นอ่ะเอาจะสีมันซีดอย่างนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบบานมากๆเลยดูสิ บานมากๆเลยนี่ โอเค แล้วก็ ชุดนี้ อันนี้ลายจุดนะจ๊ะ ต้องใส่เสื้อเกาะอกนะข้างใน แขนระบายระบายจำเอวนะคะ บานน่ารักเวอร์ แล้วก็ชุดนี้ เยอะมากเลยเสื้อผ้า นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยเห็นไหม เป็นทรงเอนะคะ ก็โปรงนี่ดูโบตรงนี้ น่ารักมากเลย ใส่ครั้งเดียวเองตัวเนี้ย ส่วนมากเสื้อผ้าน้ำใส่ไปเที่ยวครั้งสองครั้งก็ไม่ได้ใส่นะ ชุดนี้ก็สวย นี่ดูด้านหน้านะคะ เป็นแอร์นี่แขน ด้านหลังเซ็กซี่เวอร์ เป็นโบผูกเว้าเวอร์นะจ๊ะ โอเค ที่เป็นหนึ่งร้อยบาทจบไปแล้วใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นราคาห้าสิบบาท ส่งฟรีเหมือนกันค่ะลงทะเบียน นี่เป็นเสื้อยืด เสื้อยืดแบบนี้นะ ระบายระบาย นี่ตัวนี้ ห้าสิบบาทนะจ๊ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเกาะอกค่ะเพื่อนๆ นี่ แบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ผูก เป็นโบผูกแบบนี้นะคะ ลายเสือสีน้ำเงิน ห้าสิบบาทเกาะอก แล้วก็เสื้อยืด เสื้อแบบนี้ สีขาวผ้าดิ้นนะคะ นี่ก็ห้าสิบบาท แล้วก็ตัวนี้ลดลดลด มีตำหนินิดหน่อย ห้าสิบบาทนะจ๊ะ นี่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เซ็กซี่เวอร์ นี่ก็ห้าสิบบาท เป็นเกาะอก โอ้ โอเค วันนี้ก็ขอ คลิป เสื้อผ้าแค่นี้ก่อน โอเคไหม สนใจ แอดไลน์ทักได้ใต้คลิปหรือว่าสนใจตัวไหนก็บอกพี่น้ำได้นะคะ หรือว่าคนไหนพี่พี่คนไหนสนใจก็โอเค เสื้อผ้าใหม่ทุกตัวส่งฟรีแบบลงทะเบียน จบปะ โปรโมชั่นแค่นี้ หมดเขตเมื่อไหร่ ติดตามตัวไหนขายแล้วก็เสียใจด้วย ขอบคุณนะคะที่กดไลค์แล้วก็ติดตาม เดี๋ยวเราจะมีเกมให้ร่วมสนุกกัน ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันวันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูด้วยตามคำขอของน้อง น้องนะจ๊ะ แล้วก็จะ โอเค ไปดีกว่า พูดอะไรมากมายเนาะ